หือ โอ้โหสวยถูกใจจริงๆกู้เงินซื้อไว้ใช้รับส่งลูกไปโรงเรียนดีกว่าเออ
เฮ้ยมากู้เกอร์อะไรล่ะก็นายมีหนี้เสียอยู่ไม่ใช่หรือ
เฮ้ยใครเนี่ย
ฉันคือ เอ็น พี แอล ไงล่ะ
ก็แล้วเป็นใครกันเล่า
เอ็น พี แอล ก็คือหนี้เสียหรือหนี้ที่ไม่ได้ชำระคืนตามที่ตกลงต่อเนื่องเกินกว่า เก้าสิบ วันก็เลยทำให้ประวัติการเงินเสียไง ถ้าไม่ปิดบัญชีหนี้เสียจะกู้ลำบากนะเฟ้ย
ได้ได้ไงฉันมีหนี้เสียด้วยเหรอแบบนี้ก็กู้ไม่ได้นะสิ
อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ
ใครน่ะเสียงใคร
มันมีวิธีตรวจสอบและบอกลาหนี้เสียได้อยู่นะครับ
จริงเหรอครับ
ผมจะบอกให้เอง หนึ่ง เช็คให้ชัวร์ว่าหนี้เสียจริงตรวจได้ผ่านรายงานข้อมูลเครดิตบูโร สอง หันหน้าคุยกับสถาบันการเงินเพื่อประนอมหนี้โดยด่วน สาม สร้างประวัติใหม่จ่ายตรงไม่รอช้า
โอ้มาตั้งแต่ธนาคารยังไม่เปิด
โอ้จ่ายออนไลน์ก็ได้
สี่ ใช้เงินฉลาดงดสร้างหนี้เสียใหม่
ย้ายไปอยู่ออฟฟิศประหยัดน้ำประหยัดไฟ
สวัสดีค่ะบก
เท่านี้แหละรีบไปคุยกับเจ้าหนี้นะครับถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมลองไปปรึกษาแซมได้เลยครับ
เฮ้ยขอบคุณครับเอ๊ะแซมไหนครับ
แซมนั้นก็คือคลินิกแก้หนี้ by แซม
เอาล่ะพ่อหนุ่มถ้าไม่มีหนี้เสียแล้วแล้วก็พวกเราก็กลับไปบ้านนายกันเถอะ
ขอไปรับลูกที่โรงเรียนก่อนนะ
เฮ้ยหยุดรถก่อน